อยู่ดีๆ ปล่อยพวกเราเร็วดี ไม่งั้นพวกเราจะแหกกรง พูดภาษาอะไรไม่รู้เรื่อง แกไม่มีทางหรอก แกไม่มีทางออกมาจากที่นี่ได้ ไม่หรอกนะ ไม่ ไม่จริงใช่ไหม ฉันเจ็บตูดมากเลย ฉันโดนทรมานตูด ฮะ อ้อ เอ้ย นอนหลับดีกว่า อ๋อ ตรงนั้น <coughs> แล้วช่วยพันตูดฉันหน่อย ฉันเจ็บตูดมากเลย โอ้ย ฉันโดนตบตูดมาที่นี่เหรอเนี่ย เอาล่ะพวกเราเจอ <laughs> ไม้ ใช่ ตรงนั้นเป็นไม้ สงสัยตรงนั้นคงเป็นท่อระบายน้ำสินะ ไม่หนู ไม่หนู โอ้ย เข้าไปไม่ได้ เอ้ย ว่าแต่ ทำไมต้องมามองที่ฉันด้วยอ่ะ ก็นายเคยเป็นช่างท่อระบายน้ำ แกเคยเป็นช่างซ่อมแอร์มาก่อนไม่ใช่เหรอ แกก็ต้องไปซ่อม ไปต้องนั่นสิ แต่ตอนนี้ฉันไม่ได้ทำอาชีพนั้นแล้วไง เฮ้ย นี่ เอ้ย ฮะ ตรงนั้นมันมีจุดว่างไง เดี๋ยวลองเอาเชือกมาปิดหน่อยแล้วกัน เอ้ย เอาเชือกมาปิดเสร็จละ เธอหน้า เธอหน้า เอ้ย ฉันปีนเองก็ได้ เตรียมกระโดด โอ้ย นี่วิชาเตะมหาปลัย ปัง โอ้โห วิชานี้ใช้ได้จริงเลย ไป เดี๋ยวว่าเราปีนกันก่อน เลย เอ้ย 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 ทำไมต้องมาปีนท่อระบายน้ำเหม็นๆด้วยเนี่ย ดูสินะ แล้วฉันจะปีนไปต่อแล้วนะ ฉันจะปีนไปต่อแล้วนะพวก เอ้ย ค่อยปีนกันดีกว่า โอ้ย เหม็น โอ้ไม่นะ สมชายเหม็นตาย โอ้ไม่นะ พวกเราจะทำยังไงดี สมชายเหม็นท่อระบายน้ำตายไปแล้ว เอ้ย เอ้ย ลากฉันไปหน่อย ฉันเหม็น โอ้ย เอ้ย เอ้ย ไป เลย เอ้ย เอ้ย เดี๋ยว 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 ตรงนี้ปีนได้มั้ง ขอลองชะเง้อไปดูหน่อย เฮ้ย เดี๋ยวพวกเราจบงานนี้เดี๋ยวพวกเราไปกินมาม่ากันนะมาม่า5 บาทเออ จำได้ว่ามีร้านเจ๊ บุญลุงเนี่ยเอ้ยเจ๊ จำมั่งเจ๊ มีร้านเจ๊คนหนึ่งอ่ะอร่อยมากเลย บะหมี่มาม่าร้านนั้นอ่ะโคตรอร่อยเลย แล้วจบงานนี้พวกเราไปกินมาม่าไม่ก็บะหมี่ร้านเจ๊คนนั้นไหมเออ ฉันก็คิดแบบนั้นนะ เพราะร้านเจ๊คนนั้นโคตรอร่อยเลย มันคุยเรื่องอาหารกันเหรอ เอ้ยเอ้ยตกโอ้ยเฮ้ยคนจะแอกคุกคนจะแอกคุกนี่นะโอ้ยมือฉันน่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่เด็ด นี่โอ้โหยเออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันฉันจะเอ้ย เอ้ยอย่านะ ไม่เลย เอ้ย เฮ้ย คนจะแหกคุก ดีดีไป คาเฟ่ คาเฟ่ โอ้ยช่วยด้วย เฮ้ยไม่รู้เออ ตีก้นไป ไอ้หนู ไอ้ นี่เฮ้ย ไอ้เฮ้ย ดีนะดี ดีเข้าไป เฮ้ย ไม่หรอก ได้อยู่เฮ้ยพวกเราต้องไปช่วยไอ้สตีฟแล้ว ฉันมาแล้วสตีฟ เฮ้ยมันมีนักโทษอีกคนนึงที่จะแหกคุก ฉันไม่ใช่นักโทษหน่อยฉันโดนจับตัวมาเว้ย จี้เด้เออ เออ เออทำไมไม่ตายอ่ะเออ เออ ได้อยู่ เอ้ยอ่ะ เอ้ยอ่ะเฮือเฮือเฮือ อ้าวมันตายกันแล้วเหรอ ไอ้ลูกซองนี่นะเอาลูกซองมาก่อนเอาลูกซองมาก่อน นี่แน่ลูกซอง เฮ้ยพวกเราต้องลงไปแล้วเฮ้ย อะไรพวกเราเจ้าบอสอะไรเด้อ อยู่ที่นี่ พวกเราคือแก๊งป้องกันคนหลบหนีจากฐานทัพ โครงกระดูกเมียนยังไงล่ะ ฮะ พวกเราโดนจับมาจากโครงกระดูกเมียนอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วหรอมั้ง ผมจะเอาหัวของผมมิ่งมัน เอ้ยได้ใช่ไหมอยากดูใช่ไหม เอ้ย ไม่นะ ผมไม่อยากสู้แล้ว ถ้าไม่อยากสู้ก็จม ยอมเข้าไปในกรงซะผมไม่ยอมหรอกผมจะเอาหัวของผมจะมิ่งคุณยังไงเรามิ่งไม่เหลือ เจ็บมากเลย โอ้ยกระดูกฉันหักเลยเนี่ยโอ้ย เอ้ย มันก็เป็นกระดูกอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ เฮ้ยนี่เดี๋ยวฉันเป็นสายตรึงแน่ๆเลยตอนเนี้ย หัวมิ่งเฮือเฮือเออ ไม่นะเฮือเฮือ เออ เออ เฮ้ยปืนนี่เอ้ย เฮียกลับมาก่อนเฮียช่วยเอาผมมารักษาด้วย ฉันมียาอยู่ในกระเป๋านะ นี่ยังไงอ่ะยา ฉีดเข้าไปสิฉีดเข้าไปเลย โอ้ย ขอที่ดัดกระดูกมาด้วยนะ ดูสิกระดูกฉัน แกจะไม่รอดแกไม่รอดแล้วล่ะพวก ตีเอาปืนมา นี่นะ เอ้ยฉันหลบได้นะ เฮ้ย เชียวเชียวเทียว ฉันไปเองฉันเป็นอมตะฉันจะไปแทง เฮีย ฉันเป็นอมตะตั้งแต่10 ขวบ ไม่สิฉันเป็นอมตะตั้งแต่ ตอน1 ขวบเลยนั่นน่ะ โอ้จะเหยียบฉันจะไปแล้ว อ๋อจะขอโทษจะขอโทษจะ เฮ้ย ไป เออ ถือดีหน่อย ปืนอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวฉันเก็บเดี๋ยวฉันเอาชุดมาใส่ก่อน เดี๋ยวฉันพูดไป ฮึบเจ้าเออเจ้าเฮ้ย หลบไป โอ้ย เอ้ย แขนหลุดไปเลย โอ้ โอ้ เฮ้ยเจ็บพุ่งเข้าไป จ้ะ ประกอบแขนใหม่ให้ฉันด้วย ดีนะคนทำสตอรี่ให้แขนใหม่ฉันอะ เลยเอ้ย โลกอดโอ้ยฉันเพิ่งได้แขนใหม่มานะจากคนทำสตอรี่อย่า โอ้ไม่นะฉันไม่มีประโยชน์เลยเหรอฉันจะไปช่วยพวกนายเอง เอ้ย เออ โอ้ไม่ ชีวิตแต่ละเด้อ เอ้ย โอ้ย แกทำอะไรกันน่ะ ไม่รู้หาขาพร้อมแบบ จะพูดก็จะไปปีชีพเอง เอ้ย พุ่งไปเหือ โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าจะดูตอนต่อไปไวๆกดคลิปนี้5ไว้5ไลค์จะทำมือจะได้ ไม่ถึง5ไลค์ก็จะทำ2ข้างหน้าโอเค โปรดติดตามตอนต่อไป